สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำประโยชน์สุขมาให้ สวัสดีครับ YouTube ช่องมหาบ้านๆ วันนี้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดบางนาในนะครับ พระอารามหลวง สี่แยกบางนา กรุงเทพมหานครนะครับ ได้มีโอกาสนำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ เข้ามาภายในวัดก็จะเห็นศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ หลวงพ่อปลดหนี้ทันใจนะครับ หรือว่าจะเป็นร่วมทำบุญกับพระเกจิอาจารย์ต่างๆ นะครับ หรือจะว่าจะถวายสังฆทาน มีพร้อมเลยนะครับ ที่วัดบางนาใน พระอารามหลวงกรุงเทพมหานครนะครับ การเดินทางมาก็สะดวกนะครับ ติดถนนสุขุมวิทแหละนะครับ บรรยากาศถือว่าร่มรื่นนะครับ ภายในวัด ซึ่งการเดินทางก็ง่ายนะครับ ทั้งรถ ขสมก. นะครับ รถแท็กซี่ หรือว่ารถส่วนบุคคลนะครับ เข้ามาได้ที่ภายในวัดเลยนะครับ จุดเด่นก็คือเจดีย์นะครับ ของวัดบางนาในนะครับ สวยสีทองเหลืองอร่ามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดบางนาในนะครับ นี่นะครับ กราบไหว้หลวงพ่อสมปรารถนานะครับ แล้วทุกท่านก็จะสมหวังดังใจนะครับ ที่วัดบางนาใน ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ มาเดินทางมาทำบุญนะครับ ถวายสังฆทาน ได้ตามสะดวกที่วัดบางนาในนะครับ ได้ทุกวันเวลานะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมพระประธานนะครับ ภายในพระเจดีย์นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อใหญ่นะครับ สวยงามมากนะครับ อยู่ภายในเจดีย์วัดบางนาในนะครับ มีโอกาสได้กราบไหว้สักการะบูชานะครับ ทำให้จิตใจสงบนะครับ พบธรรมะนะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ทำให้เรามีจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เป็นกำไรของชีวิตนะครับ ถ้าหากทำบุญแล้วหงุดหงิดชีวิตก็จะขาดกำไรนะครับ นี่ก็เป็นพญานาคราชนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ที่วัดบางนาในครับ หรือว่าจะเป็นเทพทันใจก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออีกนะครับ ผ่านศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ มองเห็นนั่นก็คือ สถานที่ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ที่วัดบางนาในนะครับ ตามศรัทธา ซึ่งถือว่าโคที่นี่สวยงามนะครับ ที่วัดบางนาในนะครับ มาดูเจดีย์ของวัดบางนาในอีกมุมหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยเด่นงามเป็นสง่านะครับ สีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ ที่วัดบางนาในนะครับ สะดวกก็เดินทางมาได้ทุกวันนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ที่วัดบางนาในนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วัดบางนาในนะครับ มีโอกาสมาทำบุญแล้วนำภาพให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ การทำบุญเป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ